Lady and gentlemen <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับ โอเคผมวันนี้ผมจะมาเล่นเรือรบ DDGX นะครับผม เรือรบของอเมริกา ไม่ค่อยได้จับเลย หลังจากคลิปนั้นไปที่ผมลงไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว เฮ้ยผมวันนี้ผมจะติดอาวุธนี่นะผมเซตโหดๆเลย เอฟ เอ็ม หก ครับผมจรวดสอย bomber มา เข้ามาคือร่วงหมดนะครับผม อีก ห้า เอส สามลูก ปืนอีริกนะครับผม ของอเมริกา ต่อ Black Shark ผม เน้นเยอะ สกัดไม่ค่อยได้ <laughs> แล้วก็ Rapid Fire นะครับผม auto gun ยิงเครื่องบินกับยิงเรือได้ แล้วก็ Free Ram กับ Sparrow ครับผม ครับอาวุธอาวุธพวกนี้ผมจะพาไปเล่น เอาไปเล่นสิ เออ นั่นแหละ เอาไปเล่นในแมตช์ออนไลน์ โอเคผมมา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปดู gameplay กันเลย โอเค let's go โอ้โห เรือหกลำนะผม มางานนี้บันเทิงแน่ ไป spot ก่อน อ๋อ คือวีศัตรูมาแล้ว โอ้ ทีมผมไม่มีฟรีวีนี่หว่าหรือมีวะ โอ้ มีแต่ไม่ spot อะไรเนี่ย แหลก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 เจน เจอแล้วมิฟรีนู่น เน้นๆไป โอ้โหสวนภูเขา เอามิฟูรี่ด้วย เนี่ย bomber แตกหนึ่ง อ้าว เจอเครื่องบินแล้ว ไปแปดหมื่น ตำรวจตำรวจชนเกาะไปเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือ โอ้มันวิ่งหนีแล้วอะ จบเลย ไปเจ็บๆ นานช้างไป ดูปะการัง เอาริมไปกิน แตก เนี่ยผมติดริมมาก็จะป้องกัน bomber ได้ไงแหละ อย่ามาห้าว ไหนไหนนี่คืออะไร โดนปะ อ่าล่วงโดนว่าละ อาร์เซนอล อัดเข้าไป แสนหนึ่ง เจ็บจัดจัด ไปเคลียร์มิฟูรี่ดีกว่า
Пробоина в носовом отсеке.
โอ้โคตรแรง ไฟฮอโหแฟร์ ไม่เอาแล้วมิฟูรี่โฟกัสคูไป อย่าตายฮัลโหล อย่าตายอย่าแหลก นี่ว่าแล้วมันจะเอาให้ได้เลยเว้ย นะครับผมดีบลบลบกระสุน จะรอดไหมเนี่ย รอดเดี๋ยวต้องรอดสวยชนะ ครับมันมัน โอ้แม่ฟ้าไปด้วยอุ้ยเอจิตว่ะ ทีมเรามีเอจิต แล้วใครแล้วใครเขาเอาเรือเทเทหนึ่งมาเล่นในฮัลโหล มีลำเดียวเหรอ เอ้ยมีฟิวอยู่ข้างหลัง มาฟก่อน นั่นไงเจอแล้ว ไป โอ้โหไม่ล่วง เสียดาย ดักดักสตาร์แบบว่าเนี่ย
ЭКБ акустики Эхо-Пеленг два два ноль. Дистанция один шесть. Эхо с четким металлическим оттенком. Угловая протяженность шесть градусов. Трюмная группа к ремонтным работам готова.
เอมสกัด เอ็กซ์ เอ็ด ได้ทูโร่เหรอวะเนี่ย แตก
На радаре пуск ракеты курсом на нас. Пеленг три четыре ноль. Товарищ командир, обнаружена надводная цель.
เอานี้ก่อนดีกว่า
Мы под огнем врага. Есть попадание и разрушение.
จอดรออย่างงี้ไป
Трюмная группа к ремонтным работам готова.
นี่ก็เอาจังเนาะ เอาไปกินหน่อยไหม เกมตาย โอ้เรือมันบางไปด้วยแหละประเด็น แล้วมันเองอันนี้มัน snapshot ยามาโต้เอาให้ได้นะ เนี่ย snap แล้ว snap แล้ว ไม่รอด แน่ๆ จบครับ เอเจ็ด มาต่อดีกว่าไป เน้นๆ มีอะไรมั้ง Constitution นันช้างโอชาคอฟศูนย์เก้าหกศูนย์สี่ ทีมเรามีเรือได้อยู่ แล้วฟิวีเพื่อนไม่ฟับบอลอีกแล้วเหรอฮัลโหล อะไรเนี่ย ดูว่าฟับบอลเออฟับบอลนี่ว่ะอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ย ผมเจอเรือนั้นไปจัดการ แล้วใครเขาเห็นเห็นผมผมวะเนี่ย โอ้โหเลเฟอร์นี่มันกันได้ทุกอย่างจริง สกัดไปด้วยเหรอครับผมมันเยอะ แตก ผมจะแตกแทนไหมเนี่ย จึ๊บ โดนอีก โอ้โหมันลุมผมเลยท่านเลย ลุมใช่ไหมไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มลุมใช่ไหม แตกซะ โอ้เพื่อนโดนนิวเคลียร์ อืมหักเหลือหลบกระสุนครับผม ไม่โดนไม่มีใครเรือตรงนั้น เอาฝูกระโหกแล้วกันไป ตายซะก่อน แล้วใครมันลุมยิงเราอยู่เนี่ย แตกแล้ว โอ้ซีวีแอบหลังเกาะครับผมถึงว่ายังไม่โดน ต้องไปเคลียร์ซีวีก่อน ฝอยตูดไปเลย เอามาอีกลำเดี๋ยวเจอไปหนึ่ง โหแฟร์พอดีว่ะ เดี๋ยวเอาไปไหนละไฟไฟไฟลงลงไปแล้ว เฮ้ย จรวดพาเป้าเฉย ก็บินเร็วเร็วเกินกันแหละ โอ้ไม่ล่วงเลย ไอ้หอกนี้เอาไป เออล่วงไปที ไฟฮอก่อนเลย เอามาแล้วโดน
Трюмная группа к ремонтным работам готова.
เอาไปกิน โอ้แฟร์ทันด้วย ล่วงฟ้าไม่ต้องเล่น
Трюмная группа к ремонтным работам приступает.
ล่วงหนึ่ง
Пробоины в носовом отсеке.
โอ้โคตรใกล้ ใกล้ไปไหนตัวแตก ตอนในไฟมาผมมันไม่รู้อะไรเครื่องบินรบเครื่องบินเข้าขับไล่ ล่วงให้หมด ขอแล้วลำเนี้ยขอได้ไหม ขอได้ไหม ร้อย ยังมันบอกเลย โอ้ยผมเป็นไงบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าครับผมถ้าเกิดชอบก็ช่วยกระทืบไลค์กระทืบแชร์กระทืบ subscribe ผมด้วยนะผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายผม จุ๊บจุ๊บ